สวัสดีจ้า พ้อกันสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้กะถ่ายหว่างแลงจ้า มื้อนี้กะวันที่ 26 เนาะจ้า มกราคม 2567 สิพาไปเบิ่งวิธีการกำจัดแมลงเนาะจ้าพี่น้อง กำจัดแมลง กำจัดศัตรูพืชเนาะจ้า โดยใช้วิธีธรรมชาติ บ่ต้องฉีดยาจ้าพี่น้อง แล้วก็ได้ผลดีนำเด้อจ้า เป็นเทคนิคดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องสังเกตเห็นมดที่ไต่อยู่เชือกนี่บ่จ้า ในคลิปนี้คือมดกำลังขนโตเพลี้ยเนาะจ้า ขนโตเพลี้ยแล้วก็ไต่ตามสายเส้นเชือกนี่เนาะจ้าพี่น้อง กลับฮังเนาะจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นตอจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า เฮาใช้วิธีการขึงเชือกเนาะจ้า เชือกอิหยังก็ได้จ้าพี่น้อง จากต้นไม้เนาะจ้า แล้วต้นไม้ต้นนั้นต้องมีมดแดงเด้อจ้า มดแดงที่เฮาแหย่กินไข่มันในฮังนั่นแหมจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ตามต้นบักม่วงทุกต้นอยู่นาเฮาเนาะจ้า มีมดแดงทุกต้นเนาะจ้า เฮาก็ใช้วิธีการขึงเชือกแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง ขึงเชือกมาหนานผักเนาะจ้า เบิ่งเด้อจ้านี่พี่น้อง ตามคลิปนี้ก็คือมดกำลังขนโตหนอนเนาะจ้าพี่น้อง ขนโตหนอนจากต้นผักกลับขึ้นฮังเนาะจ้า เป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ที่เฮ็ดให้เฮาลดการใช้สารเคมีเนาะจ้า ยาฆ่าแมลงไปได้เนาะจ้า บ่ว่าแต่คนกินเนาะจ้าพี่น้อง คนปลูกนี่ก็บ่อยากได้รับสารเคมีคือกันเนาะจ้า เพราะว่าอยู่นี่ปลูกเองเนาะจ้า ปลูกเองกินเอง แล้วก็ขายเองจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆ อีกรอบหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้า ขึงเชือกเนาะจ้า จากต้นไม้ลงไปที่แปลงผักเนาะจ้า มดก็สิขนเอาพวกศัตรูพืชเนาะจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไข่บ้ง โตหนอน แล้วก็เพลี้ยเนาะจ้า คาบเอาศัตรูพืชต่างๆ เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ไต่กลับฮังเนาะจ้า ได้ประโยชน์หลายต่อเด้อจ้าพี่น้อง หนึ่ง บ่ต้องใช้สารเคมีเนาะจ้า สอง ได้เป็นอาหารของมดแดงเนาะจ้าพี่น้อง ฮอดยามฤดูกาลแหย่ไข่มดแดง ก็ได้ไข่มดแดงกินอีกต่อหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวถ้าฮอดยามนั้นเนาะจ้า เดี๋ยวสิพามาแหย่ไข่มดแดงให้เบิ่งเด้อจ้า นี่เนาะจ้า คาบเอาแมงเอาหนอนศัตรูพืชกลับเข้าฮังไปเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้า นี่มีเทิงพวกแมลงที่ไปไข่ไว้นำตามใบผักก็มีเนาะจ้าพี่น้อง วิธีนี้นี่แนะนำเลยเด้อจ้า ปลอดภัยเนาะจ้า บ่ต้องใช้สารเคมี แล้วก็ได้ผลดีอีหลีจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่นี่ใช้วิธีนี้มาโดนแล้วเนาะจ้า เฮ็ดควบคู่กับการปลูกผักผสมผสานเนาะจ้า กับเวลาเฮาเก็บผักขายเบิดแปลงแล้วเนาะจ้า เหลือต้นแก่ใบคาบใบเหลืองเนาะจ้า ต้องรื้อแปลงเนาะจ้า เก็บใบคาบใบเหลืองโยนลงให้ปลาเนาะจ้า เพราะว่าในใบคาบใบเหลืองหมู่นั้นน่ะจะมีไข่แมลง ไข่หนอน ไข่แมงเนาะจ้าพี่น้อง อยู่ใต้ใบเนาะจ้า แล้วก็ก่อนสิลงผักชนิดใหม่เนาะจ้า ก็ต้องไถตากดินไว้ประมาณ 3 ถึง 5 มื้อเนาะจ้า ก็เฮ็ดควบคู่กันไปหลากหลายวิธีเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโตหนอนเนาะจ้า นี่กำลังสิขนโตหนอนขึ้นฮังมดแดงเนาะจ้า แต่เฮาก็ต้องอาศัยว่าเฮามีต้นไม้อยู่รอบแปลงผักเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นต้นบักม่วงเนาะจ้า ฮังมดแดงอยู่เทิงต้นบักม่วง ก็มีเทิงเชือก มีเทิงสายไฟเนาะจ้า ขึงไว้อ้อมทุกด้านเลยเด้อจ้า ฝั่งพุ้นก็มีต้นไม้เนาะจ้า ปลายหนานไปทางพุ้นเนาะจ้า ที่สำคัญต้นไม้ต้องมีฮังมดแดงนำเด้อจ้าพี่น้อง ก็ลองเอาไปใช้เบิ่งเด้อจ้า นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆ เนาะจ้า พี่น้องท่านใดสินำไปประยุกต์ใช้ก็ยินดีเด้อจ้าพี่น้อง นอกจากสิพามาเบิ่งวิธีกำจัดแมลงแบบธรรมชาติแล้วเนาะจ้า ก็สิพามาตัดบรอกโคลีนำเนาะจ้า มื้อนี้ตั้งใจสิเอาบรอกโคลีไปผัดใส่หมูเนาะจ้า กับข้าวแลงมื้อนี้ล่ะจ้า ก่อนสิขายทุกอย่างเนาะจ้าพี่น้อง คนปลูกต้องได้เจิมก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวว่าสิมาตัดเอาจักสองหัวจ้า นี่เนาะจ้า บรอกโคลีของเฮา ดอกเต็มที่พร้อมออกตลาดแล้วเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง แม่นว่าสิกำจัดจั่งใดก็บ่เบิดเด้อจ้า ศัตรูพืช เบิ่งจากใบผักเลยเด้อเนาะจ้า มีแต่ฮอยหัวเนาะจ้า มื้อนี้ก็สิเอาสองหัวก็พอจ้าพี่น้อง เอาแต่พอได้ผัดกินแลงนี่เนาะจ้า ส่วนมื้ออื่นเช้าก็สิได้ออกมาเนาะจ้า ตัดส่งตลาดตามปกติละจ้า ดอกก็เต็มที่พอตัดแล้วเนาะจ้า บรอกโคลีป่านี่ มื้ออื่นเช้าละจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นตัดมีดแรกเนาะจ้า เป็นตัดขายรอบแรกเนาะจ้า อันนี้ก็ตัดแต่พอขึ้นไปกินซื่อๆ เนาะจ้าพี่น้อง ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า มื้ออื่นเช้าพุ้นเนาะจ้าพี่น้อง มาตัดผักบรอกโคลีนำกันจ้า สวัสดีจ้า